ไข่คั่วน้ำปลาร้าเบคอนครับ
นี่เป็นครั้งแรกที่หนูเคยกินไข่คั่วแล้วใส่น้ำปลาร้าลงไปด้วยหุยแค่ตอนนี้ก็คือกลิ่นหอมแล้ว ไข่นุ่มมาก หอมกลิ่นปลาร้าอ่อนๆ อร่อยล้ำแซ่บคักกลมกล่อมประทับใจสุดๆเลยค่ะเชฟ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพลอยค่ะ
เชฟโบ๊ทครับ
รายการที่จะทำเมนูธรรมดาธรรมดาให้ออกมาอร่อยล้ำด้วยน้ำปลาร้ารับรองว่าไม่ซ้ำใครแน่นอนค่ะทุกคน
EP นี้นะเราจะมาทำเมนูที่ง่ายๆก่อนเป็นไข่คั่วน้ำปลาร้าเบคอนครับผมจะใช้น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำนะครับในการแทนน้ำปลาเลยครับ
แค่พูดชื่อก็น่ากินแล้ว
อย่างแรกนะครับตอกไข่เป็ดให้ผมก่อนครับใช้ตะกร้อมือตีให้ไข่แตกเข้ากันดีครับ แบบนี้ คัดแป๊บ เราก็จะเริ่มใส่เบคอนลงไปเลยครับผัดให้พอสุกพอสะดุ้งเห็นไหมหอมแดงเนี่ยเราก็ใส่ลงไปได้เลย และขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะเพิ่มความล้ำเข้าไปอีกขั้นเพราะเราจะใช้น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำฝาสีแดงซึ่งสูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรที่เขาปรุงมากลมกล่อมพอดีเลยเหมาะสำหรับทำเมนูตำยำผัดได้เลยครับอย่างแรกนะพลอยก่อนใช้ต้องเขย่าก่อนเพราะว่าให้ส่วนผสมข้างในเนี่ยเข้ากันดีอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ผัดให้ตัวน้ำปลาร้าของเราเนี่ยเข้ากับเบคอนให้เรียบร้อยก่อนเลย
หุยแค่ตอนนี้ก็คือกลิ่นหอมแล้ว
ใช่ใส่ไข่ลงไปเลย
โอ้ น่ากิน
เห็นไหมพอใช้ไข่เป็ดเนี่ยสีสันมันจะเข้มกว่า
สดใสด้วย
หลังจากนั้นผมจะกลิ้งกระทะประมาณนี้
อันนี้มีเทคนิคการทำไหมคะเชฟ
รอให้ไข่เซ็ตตัวนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรานับ 1 ถึง 10 แล้วก็ปิดไฟใช้ได้เลยครับ
งั้นหนูนับได้เลยนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เกินไป
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เติมพริกเพิ่มรสชาติหน่อยตัดรสด้วยน้ำตาลครับกับอีกอันนึงนะครับอันนี้เป็นผักชีลาวผมปิดไฟเลยแล้วก็ใช้ตะหลิวครับเขี่ยเข้ามาแบบนี้เอง
อ๋อ
งั้นพลอยไปตักข้าวมาเลย
อ๋อ ได้เลยค่ะเชฟ
ครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน คือลืมเมนูไข่คั่วธรรมดาธรรมดาไปเลย เพราะว่านี่คืออะไรคะเชฟ
ไข่คั่วน้ำปลาร้าเบคอนครับ
สุดล้ำมากเลยค่ะ นี่ โอ้โห หอมมากค่ะ
หอมมากนะ
อร่อยค่ะเชฟ ไข่นุ่มมาก หอมกลิ่นปลาร้าอ่อนๆ กลมกล่อมสุดๆ ขออีกคำได้ไหมคะ
เชิญเลยครับ
นี่เป็นครั้งแรกที่หนูเคยกินไข่คั่วแล้วใส่น้ำปลาร้าลงไปด้วย รสชาติกลมกล่อมมาก ประทับใจสุดๆเลยค่ะเชฟ บอกเลยว่าอร่อยจริงล้ำเวอร์ค่ะ ถ้าใครอยากทำเมนูล้ำๆแบบนี้สามารถทำไมคะเชฟ
ต้องซื้อน้ำปลาร้าแม่บุญล้ำติดครัวไว้นะครับ
อร่อยล้ำแซ่บคักทุกเมนูแน่นอนค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราสองคนต้องขอตัวไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย